ต้องบอกว่าอันนี้เป็นไปตามการดูดการไปปรากฏตัวอีเวนต์ใหญ่เนี่ยต่างๆเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปตามความฝันอันสูงสุด
ครับ
ของพรรคสีน้ำเงินไหม
<laughs> ครับ
นะฮะ
ก็คือวาดหวังเป็นพรรคใหญ่มีสสเลข3หลัก
ครับ
นะครับ
คือตอนนี้เป้าเนี่ยต้อง120 บวก
ใช่ครับ
เขาชอบเลข 120นะ120
ครับ
บวกนะครับในการเลือกตั้งปี
<laughs> ครับ
2569 ซึ่ง ก็ตอนนี้ตรงกันแล้วนะปลายเดือนมีนาผมเคยบอกไว้ก่อนแล้ว
ครับ ครับ
ราวๆไม่เกิน 29 มีนา
ครับเป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับ
วันอาทิตย์นะฮะก็เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งเนี่ยไม่ 22 มีนาก็ 29 มีนา
ครับใช่ครับ
ไม่ชอบพนันแต่เดิมพันได้นะ
ครับ
ต้องบอกงั้นนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยความฝันของสีน้ำเงินตอนนี้คุณอนุทินคุณหนูนี่ก็โชว์ลีลานะ
<laughs> ครับ ครับ
ความเก๋าความสามารถเหนือกว่าแคนดิเดตของพรรคคู่แข่งนะ
พรรคคู่แข่ง ครับ
การที่จะตึงตังในเรื่องของ สร้างคะแนนนิยม
ครับ
นะ
ครับ
เหมือนเขาทำสลับกันเหรอคุณอนุทินไปเรื่องของนโยบายสร้างคะแนนนิยมแต่ครูใหญ่กวักมือสส
ครับ ครับก็คือเดินสายบ้านใหญ่เหมือนกับเขาแบ่งงานกันทำนะฮะก็
เหมือนกับว่าบ้านใหญ่เนี่ย เชื่อมั่นครูใหญ่เนวินชิดชอบ
ครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
เหมือนกับมีการตกลงดีลกันคำไหนคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปคุยกัน
ไม่ดิวคุณอนุทิน
<laughs> ครับ
ส่วนใหญ่ไปดิวคุณเนวินโดยตรงเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนกับว่าที่เดียวจบนะครับ
แต่คุณอนุทินก็สร้างภาพในการที่จะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยต่อไปนี้ไม่ใช่แค่พรรคสสเขต
ครับ
อยากได้ปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกัน
อืม
นะก็มีนโยบายประชานิยมนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งพระบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ
ครับ
30 บาทรักษาทุกที่ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะ
หวยเกษียณ
หวยเกษียณต่ออายุ
ไปเปลี่ยนชื่อนะครับปออายุใช่ครับ
รถไฟฟ้า 20 บาท
อืม
นะก็ต้องบอกว่าเขาไปแล้วก็ไปสร้างเรื่องความรักชาติ
ครับ
นะชาตินิยมนะความเปลี่ยนเป้าหมายนะกระชากสถานะเป็นแกนนำรัฐบาล
มาจากเพื่อไทยนะครับแล้วก็สร้างพันธมิตรการเมืองใหม่คือจากที่เคยหนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ดึงมาเป็นพวกตัวเองอย่างเช่นพรรคกล้าธรรมนะครับ
ครับ ครับและก็ ไหนๆก็รัฐมนตรีคนนอกมาคุมเรื่องด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะคุณเอกนิติ
ครับ
นิติทัณฑ์ประภาสนะครับมาเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลัง
ครับ ใช่ครับ
เอารัฐมนตรี คนนอกนะฮะมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ ครับ
นะคุณแต้ม
คุณสุภจีครับ
สุปจีนะ
ครับ
แล้วก็เอาคุณ
อรรถพล
อรรถพลนะมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานก็สร้างนโยบายประชานิยม
ครับ ครับ
สร้างผลงานให้คนชื่นชอบนะครับอันนั้นด้านคะแนนนิยม
ครับ
ด้านเรื่องของการ ด้านเศรษฐกิจด้านคะแนนนิยมชาตินิยมเนี่ย
ครับ
ก็ต้องต่อเนื่องเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชา
ครับแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าพูดกันตามตรงก็คือโหนทหารเลยนะครับก็คือให้ทหารตัดสินใจทุกอย่างเดินหน้าเลย
ให้งบทหารด้วยเพิ่มเติมงบกลางไปให้ทหาร800
ใช่ครับ
ล้าน
ครับ
นะครับทหารขออะไรได้หมด
ครับ
แล้วก็ทหารทำแล้วก็ภาคใต้พอเกิดเรื่องการปล้นทองอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยนะก็สนับสนุนทหารเต็มที่
ครับ ใช่ครับ
นะครับคือ ตอนนี้เนี่ย พอประกาศกฎอัยการศึกในทั้งภาคใต้มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
นะเขาเรียกว่าพรบ
พระราชกำหนดการบริหารราชการฉุกเฉินพรกฉุกเฉินก็มีด้วยครับ
แต่ว่าทางชายแดนเขมรเนี่ยเป็นใช้กฎหมายกฎอัยการศึกเลยนะ
กฎอัยการศึกครับครับ
ในนั้นอำนาจทหารเลยเต็มนะซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้คิดเอาคืน
ใช่ครับ
กฎอัยการศึกนะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้ทหารว่าไปเลยนะครับ
ครับ
ก็สร้างคะแนนชาตินิยมซึ่งชาตินิยมเนี่ยเขาก็เลยไปทำเรื่อง MOU 4344 เนี่ยว่าจะประชามติเพื่อที่จะเอาคะแนนรักชาติเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ในการเลือกตั้ง
ครับ
นะ
คือเขาไปจับพร้อมเลือกตั้งน่ะมันทำให้อันนี้ถ้าพูดตามตรงนะอาจจะทำให้คนไขว้เขว
ครับ ครับ ก้อยเขว
เพราะว่ามันใช้การตัดสินใจ 2-3 อย่างในครั้งเดียวเลยพอเราอยากเลิก MOU 4344 ใช่ไหมฮะไปการเลิกก็อาจจะเลือกภูมิใจไทยไปด้วยเพราะภูมิใจไทยเขามีนโยบายนี้
ครับ ก็ชาตินิยมแล้วก็อันที่สองอาจจะเอาพอให้เลิกหรือไม่รับ
ใช่ไหมฮะ ครับ
เรื่องของ MOU 4344 ถ้าใช้คำนี้นะ
ครับ
แล้วพ่วงด้วยรับไม่รับรัฐธรรมนูญคนอาจจะสับสนไม่รับรัฐธรรมนูญเลย
ครับไม่รับไปด้วยใช่ทำให้รัฐธรรมนูญตกไปด้วยนะ
อันนี้ ผมว่าน้องสีส้มต้องระวังนะ
ครับ
เวลาแนวคำถามเนี่ยออกมาอย่างนี้เป็นไปได้นะครับก็ต้องบอกนะครับ
ครับ
นายกหนูก็โชว์เลยเหรอโชว์สะบัดเลย
ครับก็คือตอนลงพื้นที่อย่างที่เราบอกนะครับว่าในทางการเมืองเขาก็เล่น2แบบอย่างที่พี่ช้างบอกนะครับก็คือด้านหนึ่งก็เดินสายดูดนะอีกด้านหนึ่งก็คือไปโชว์ศักยภาพโชว์ความเก๋านะครับอย่างเช่นไปประกาศนโยบาย
ครับ ครับ
Big Quick Win คนละครึ่งแก้หนี้นะครับแล้วก็ลงพื้นที่ไปหนุนทหารทุกอย่างมีการไปแนะนำอย่างตอนลงพื้นที่ภาคอีสานนะครับไปลงไปแนะนำ
ครับ ครับ
แม่ทัพภาคที่2ชื่ออะไรนะฮะเชื่อมโยงกันชื่อวีรยุทธ์เขาก็นามสกุลชาญวีรกูลมาวีระวีระเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะฮะ
โอ้ เอาให้สอดคล้องซะหน่อย
ใช่ครับ
นะแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้คนสำคัญปั้นนายกนะ
ครับ
คุณ เนวินชิดชอบนะเกิดวันที่4
ครับ
ตุลา
ใช่ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็จัดงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่ต้องบอกว่านายกรัฐมนตรีก็ไปพรรคการเมืองต่างๆนักธุรกิจไปหมดรัฐมนตรีคนนอกคนในไปหมดนะแต่มีคำอวยพรที่เรียกว่ายังยืนหยัดในคำอวยพรปีที่แล้วปีแล้วผูกให้เป็นนายก
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผูกให้ยิ่งใหญ่ผูกให้แข็งแรงอันนี้ปีที่แล้วนะครับ
ผูกข้อมือ ผูก ให้เป็นนายกด้วยมีคำนี้
ใช่ครับ
คราวนี้ผูกแล้วบอกว่าเป็นนายกต่ออีก4 ปีนะไปฟังทั้ง
4 ปี
คำอวยพรในปี 2567 และ 2568 จากคุณเนวินชิดชอบครับ
ครับ
เป็นนายกอีก4 ปี โอเค
การเด้อให้มันมีความสุขความเจริญให้สุขใจเรา
ครับ
เด้อ
ใจได้เป็นแน่นอน
ต้องเป็นอยู่แล้ว
ปีแน่นอน แต่เชื่อไปแล้วผมเนี่ยเป็นผู้แทนให้ไม่ได้เป็นนายก
ไปโอเคครับ ผูกให้เป็นนายก ผูกให้ยิ่งใหญ่ ผูกให้แข็งแรง
ตอนหลังเนี่ยคือคลิปเมื่อปีที่แล้วเราย้อนให้ดูว่าผูกว่าเป็นนายกได้เป็นจริงๆแล้วคราวนี้บอกว่าเป็นอีก4
ของปีที่แล้วใช่ครับ ใช่ครับ
ปี
ครับ
จะได้เป็นไหม
ครับ
นะซึ่งแนวโน้มนะพอไปดูเนี่ยคนที่ไปอวยพรคุณเนวินเนี่ยต้องบิ๊กทางการเมืองที่ร่วมรัฐบาลและคนที่จ่อมาซบพรรคภูมิใจไทยทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับเรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะฮะโอ้โห
นะนอกจากเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูนะครับ
บิ๊กเนี่ยไปดูนะ มีทั้งร้อยเอกธรรมนัสคุณสุภมาศคุณสิริพงศ์คุณนฤมล
ครับ
คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะคุณภราดร
พรรคเขาเนี่ยไปอยู่แล้วนะครับ
ต่างๆแล้วมีพรรคอื่นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
พรรคอื่นที่จะเข้าไปร่วมนะ
ครับไปกันเต็มไปหมด
แล้วก็พรรคที่จะเป็นพันธมิตร
ครับ
รวมทั้งมีนักธุรกิจต่างๆก็ไปเพราะ
ครับ ข้าราชการพลึบครับ
ถนนทุกสายไปที่บุรีรัมย์
ครับ
นะฮะแต่จะมีจุดเสี่ยงใช่ไหมครับ
ยังมีจุดเสี่ยงครับ
ว่า จะเป็นต่ออีก4 ปีได้หรือไม่มีอะไรครับพี่ก๊อฟ
ครับ เพราะว่ายิ่งเล็งผลเลิศเกมเสี่ยงก็ต้องยิ่งมากนะครับก็คือโดนรอจับผิดเรื่องฮั้วสวและเขากระโดง
ไปแทรกแซงไหม
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการไปตั้งข้อสังเกตแม้แต่การตั้งคณะทำงานของรัฐมนตรียุติธรรมก็ถูกตั้งข้อสังเกตนะครับไปโดนตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรีสายล่อฟ้า
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีฝ่ายค้านฝ่ายอิสระ
ใช่ครับ ครับ
คือเพื่อไทยนะเขากำลังตรวจสอบแต่ฝ่ายค้านไม่ตรวจ
ใช่ครับ ฝ่ายค้านจะนิ่งๆครับแล้วก็กระแสชาตินิยมนั้นพลิกผันง่าย
นะ ที่กำลังสร้าง
นะครับ มันอาจจะเปลี่ยนเกมได้ทุกเมื่อแล้วก็มีเสียงเตือนจากคุณชวนหลีกภัยนะครับที่บอกว่าเล่นกับกระแสชาตินิยมเนี่ยระวังด้วย
ครับต่อ ใช่ ระวังนะมันไปกลับเร็วนะ
ครับ ใช่ครับ
ไปดูนะว่าเป้าของสสที่จะทำให้คุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกต่ออีก4 ปีทุกคนนี่เป็นความคาดหวังเขานะครับ
ครับ
ภูมิใจไทยแน่นอน120 plus
ครับ
เอาตามไอ้คนละครึ่ง plus เลยนะ
ครับ
แล้วก็พรรคประชาชนก็คาดหวัง 250 พรรคเพื่อไทยก็คาดหวัง200 พรรคกล้าทำคาดหวัง80นะ
อันนี้คุณเท้งมาบอกนะครับ ครับ ครับ
นี่รวมกันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้เกิน 500ไปเยอะเลยครับ
รวมกันเป็น 600แล้วเนี่ย
ครับ
พอ600เสียง650เสียงนะ
ครับ
คือถ้าตามความคาดหวังนี้ต้องผมแล้วบอกแล้วต้องสร้างสภาใหม่
ใช่ครับ
ต้อง 1,000 คนเพราะแต่ละพรรคก็ต้องคาดหวังสูงทีนี้มันมีเนื้อที่นั่งจำกัดมันต้องแข่งขันนะไม่ถึงหรอกฮะ
ครับ ครับ
แต่ละคนนะ
ใช่ครับ
ก็ ถ้าคนหนึ่งมากคนหนึ่งก็ต้องน้อยธรรมดานะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับในการตั้งรัฐบาลข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ที่3สีนี้แหละฮะ
ครับ ครับ
ก็คือสีแดงสีส้มและสีน้ำเงินนะ
ครับ
ที่จะบอกว่าใครดีใครได้ไป
ครับก็เลย
นะไม่ต้องประเมินแล้วผลลัพธ์ว่ายังไงเพราะทุกคนคาดหวังสุดท้ายคนพิพากษานี่คือประชาชน
ครับ คือประชาชนก็คือการจับขั้วเนี่ยมี3สูตรใช่ไหมครับ
นะครับ อ่ะ ก็ ถ้าดูอย่างนี้ในแกนเนี่ยของ 3พรรคที่มีโอกาสเกิน100 นะครับก็คือ3พรรคนี้เพราะฉะนั้นสูตรของรัฐบาลมานะครับหลังการเลือกตั้งในเดือนมีนาคมมี3สูตรนี้แหละ
ครับ ครับ ใช่ครับ
พี่ก๊อฟคิดว่ามีเกินไหม
ไม่เกินนะครับ <laughs> ไปตามนี้แหละครับ
คือไม่แดง ไม่น้ำเงินจับกับส้มก็ต้องจับกับแดงไม่แดงจับกับส้มก็ต้องจับกับน้ำเงิน
ครับ ครับ
ไม่ส้มจับกับแดงก็ต้องจับกับน้ำเงิน
ครับ
มีแค่นี้
คือ2 ใน 3เนี่ยต้องจับกันถึงจะเกินครึ่งเพราะว่าดูแล้วเสียงมันกระจาย
ครับ ใช่ เดี๋ยวมันก็จะ
ฮะ
สามพรรคนี้มีโอกาสเกิน3หลัก
ครับ
มีโอกาสเกิน3หลักแปลว่าสองในพรรคที่เกิน3หลัก2พรรคต้องบวกกัน
ต้องจับมือกัน
อีกพรรคต้องเป็นฝ่ายค้าน
แสดงว่าพี่ช้างมองว่าแลนด์สไลด์ไม่มี
ไม่มีครับ
ครับไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่พรรค ประชาชนพูดว่าได้เกิน250ผมไม่เชื่อพี่ก๊อฟเชื่อไหม
ครับ ไม่เชื่อเหมือนกันครับ
โดยคะแนนนิยมตอนนี้ด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้แรงเหมือนเดิมนะครับ